ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้บอกความรู้สึกหน่อยสิคะที่คว้า สาม แต้มเต็มแถมยังยิงประตูได้ด้วย
<laughs> สุดยอดครับ สุดยอดมากๆ คือว่าผมรู้ดีเลยครับว่าเกมเนี้ยมันสำคัญกับแฟนบอลมากๆ ดังนั้นชัยชนะวันเนี้ยคือแบบสำคัญสุดๆเอ่อผมว่าบรรยากาศในสนามวันนี้คือแฟนบอลเสียงดังกันมากๆเลยครับ ก็ ใช่เลยครับ เป็นความรู้สึกที่แบบ ภูมิใจมากๆ แล้วก็มีความสุขครับ เราก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปครับ
มันสุดยอดไปเลยค่ะ คุณภาพในครึ่งแรกนี่แบบเหลือเชื่อมากๆ แน่นอนว่าประตูของคุณก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย แต่ว่าทีมเรานี่คือเครื่องร้อนกันเร็วมากเลยนะคะ ออกสตาร์ทกันได้แบบปรูดปราดเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ใช่ๆครึ่งแรกเราทำได้ดีมากๆครับ พอพวกเขาไล่ขึ้นมาเป็น สองหนึ่ง นี่ก็แอบยากเหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็ยังรักษาทัศนคติที่ถูกต้องเอาไว้ได้จนจบเกม แล้วผมก็คิดว่านั่นแหละครับ คือสิ่งที่สร้างความแตกต่างในตอนท้ายที่สุด
พูดถึงเรื่องทัศนคติเมื่อกี้นะคะ คุณเริ่มต้นได้สวยเลยกับประตูที่เวมบลีย์แต่ว่าคือคุณพัฒนาขึ้นทุกเกมเลยนะ แบบว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วนี่ยังมายิงประตูประวัติศาสตร์ในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้กับเอเวอร์ตันได้อีกด้วย
ครับผมคือมันดีมากๆเลยครับ ถ้าถามผมนะ คือผมก็อยากจะยิงประตูทุกเกมแหละครับ <laughs> เอ่อเกมที่แล้วผมยิงไม่ได้ก็จริง แต่ผมก็พยายามหาทางสร้างความแตกต่างให้ทีมนะ อาจจะเป็นการยิงประตูแอสซิสต์หรือว่าการวิ่งทำทางเพื่อเปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีม สุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทีมครับ และ สาม แต้มในวันนี้นั่นแหละครับ ใช่เลย
แล้วก็เป็นทัศนคติที่แบบว่าต้องสู้ไม่ถอยด้วยนะคะ เพราะว่ามันจำเป็นจริงๆ เอเวอร์ตันเองก็สร้างโอกาสดีๆได้เหมือนกัน แล้วช่วงท้ายเกมมันก็เป็นการต่อสู้ที่แบบดุเดือดจริงๆค่ะ
ใช่เลยครับ เอาจริงๆนะเอเวอร์ตันเป็นทีมที่ดีมากๆเลยเอ่อผมก็แปลกใจเหมือนกันนะ แล้วก็คิดว่ามันเป็นเกมที่ดีมากๆที่น่าดูเลยครับ มีทั้งความเข้มข้นสูง การเข้าปะทะดุเดือดเยอะมาก แล้วก็ใช่เลยครับ มันเป็นเกมที่แบบยากมากๆมากๆในการลงเล่นด้วยครับ
แล้วถ้าพูดถึงผลงานโดยรวมจนถึงตอนนี้ก็คือ perfect เลยนะคะ เก็บแต้มเต็มมาตลอด มีเรื่องดีๆ ให้มองย้อนกลับไปเยอะแยะเลยด้วย
ครับ แต่คุณก็รู้ว่าฟุตบอลมันก็เป็นช่วงเวลาของมันนะนะ เราจะ เราจะดีใจวันนี้ได้เอ่อแค่ถึงพรุ่งนี้ พอตื่นขึ้นมาเราก็ต้องลุยกันใหม่แล้ว เรามีแข่งบอลถ้วยน่าจะวันอังคารมั้งครับ เป็นเกมที่ดีเลย เราก็แค่ต้องมีสมาธิแล้วก็เดินหน้าต่อไป เพราะอย่างที่คุณรู้ตารางแข่งเรามันแน่นมาก เรามีเกมต้องเล่นตลอด แล้วก็ต้องพยายามไปให้ถึงเป้าหมายตลอดเวลาครับ ก็ประมาณนั้นครับ
แล้วก็ดูเหมือนคุณจะชอบเพลงเชียร์ใหม่ของคุณด้วยนะคะ ดูมีความสุขกับมันมากเลย
<laughs> พอเลยครับพอเลยเอาจริงๆนะผมชอบมากเลยครับผมบอกทุกครั้งเลยว่าอยากให้ร้องดังกว่านี้อีก งั้นผมก็จะพยายามยิงประตูต่อไปเรื่อยๆเพื่อแฟนๆเลยครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ